อาหารจานเดียว ถึงแม้ว่าคนไทยจะนิยมกินอาหารเป็นสำรับ และมีกับข้าวหลายอย่างในแต่ละมื้อ แต่เกือบทุกภาคจะมีตำรับอาหารที่เรียกว่าอาหารจานเดียว ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลาย เพราะการเข้าครัวปรุงอาหารไทยในแต่ละมื้อต้องใช้เวลาในการเตรียมและปรุงค่อนข้างนาน ในขณะที่อาหารจานเดียวใช้เวลาในการปรุงไม่นานนัก สะดวก รวดเร็ว และคงรสชาติที่ถูกปากคนไทย อาหารจานเดียวที่เป็นที่นิยมได้แก่ ข้าวราดแกงต่างๆ นอกจากนี้ยังมีอาหารบางอย่างที่ดัดแปลงมาจากตำรับอาหารหลักของไทย เช่น น้ำพริกและเครื่องแหนมต่างๆ นำมาปรุงรสให้เข้ากัน เช่น ข้าวคลุกกะปิ ขนมจีนเป็นอาหารที่แปรรูปมาจากข้าว นิยมกินกันทุกภาค ต่างกันตรงน้ำแกงที่ใช้ราด และรสชาติที่มีเอกลักษณ์ของเครื่องปรุงเฉพาะถิ่น แต่ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำพริก หรือขนมจีนน้ำเงี้ยว ล้วนนิยมกินกับผักพื้นบ้านหลากชนิด หมี่กะทิ อาหารจานเดียวที่คนไทยภาคกลางชื่นชอบ เป็นที่น่าสังเกตว่า อาหารภาคกลางจะนิยมรสหวาน และมักใส่กะทิมากกว่าอาหารภาคอื่นๆ ข้าวยำ มีน้ำเคยหรือน้ำบูดูเป็นเครื่องปรุงรส นำมาราดข้าวยำ ซึ่งมีทั้งข้าว ผักต่างๆ เนื้อปลา กุ้งแห้ง และมะพร้าวคั่ว ข้าวซอย อาหารจานเดียวภาคเหนือที่นิยมกันมาก เพราะความกรอบของเส้นบะหมี่ และน้ำแกงที่เข้มข้น แก้เลี่ยนด้วยผักกาดดองและหอมแดง ปรุงรสเผ็ดด้วยพริกแห้งผัดน้ำมัน